เดี๋ยวเปิด โทรศัพท์ให้พี่หน่อย สดจากเตาเขาเรียก นี่ก็ทำอะไรเจ๊ทำขนมเบื้องหรืออะไร
นมเบื้อง
อ๋อขนมเบื้อง
นมเบื้องนมเบื้องใส่รถ
นี่ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนฮะตอนนี้ฮะสวัสดีเพื่อนบ้างครับสวัสดีครับสวัสดีเจ๊เบนนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ฮะผมโซทักไลฟ์นะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมาดูโรงงานเยี่ยมชมคืออย่างนี้ทำไมต้องมา
อ่า
กระแสเรื่องล้อต่างชาติล้อแบรนด์นอกล้อไทยมันวุ่นวายนัวเนียและลุงลังไปหมด T8 เกิดใหม่นะฮะ
บอกเลยว่า
แล้วเป็นไทยแลนด์
เด็ดแท้แน่นอน
ถูกต้องมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเฮ้ยไทยจริงมะวะ เจ๊ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแต่เอกเดี๋ยวเพื่อให้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมแต่เอกจองตั๋วเลยเดี๋ยววันนี้เจ๊บินมาจีน
อ่า อ่า
เราอยู่
เดี๋ยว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 
<laughs> แหมไม่มีมึงจะบ้าเหรอใครจะมาได้ไงเพิ่งคุยกันเมื่อวานกูยังไลฟ์อยู่กูจะบินมาได้ไงวันนี้
อ่า อ่าจัดไป
เดี๋ยวก็จะหาว่านู่นนี่อีก
วันนี้ก็ พาเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานที่ผลิตล้อแบรนด์ T8
T8
Racing Thailand
ต้องบอกก่อนนะว่า T8 นี่ไทยแลนด์เลยนะ
Thailand ค่ะ Thailand แท้
นำเข้าส่วนนำเข้าก็ T5 ไป
ถูก
แล้วเราก็ไม่เคยบอกเลยนะว่า T5 ไทยแลนด์ไม่มีนะ
อืมอืมอืม
บอกไว้ก่อนนะฮะอันนี้ต้องดูให้ดีจะได้ไม่ต้องซี้ซั้วไปเขาเรียกเดาต่างๆนานา
จ้ะ อืม
ที่ผมเพิ่งไลฟ์ไปหยกๆนั่นก็คือตัวนี้
นี่
ใช่ไหม
รอ ขึ้นเลยเนี่ย
57อะไรนะตัวนี้อะไรเขาเรียกอะไร
57 CR
ตัวนี้ตัว
บอกเลยว่าขายดีมาก
แล้วสีนี่โดนมากนะ
สีแบบ บอกตรงว่าแม่งเห็นแล้วต้องเสียตังค์
เร็วๆนี้บอกว่าสาย SUV อยากได้20เดี๋ยวมีเดี๋ยวผลิตด้วยและเตรียมไว้เลยขอบ20
ไม่
22เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสีของร้านนี้นะของเจ๊เพนนะสวยแน่นอนเนี่ยขอดูไอ้นี่หน่อยดิ ไปฟังอะไร
ตาเอกบอกว่า ตาเอกบอกว่าโอ้โหผมเห็นสีล้อเจ๊ได้แบบ
เฮ้ยผมชอบจริง
โอ้
นะฮะ
เด็ดจริงเลยเขาว่า
เอาละ318ท่าน
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันยังน้อยไปมึงเอาอีกนิดนึงมึงจะขิงอะไรจะอะไรก็มาเหอะเต็มที่และอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวพามาดูเนี่ยขั้นตอนวิธีการทำของT8 Racing
อันเนี้ยโรงงานเนี่ยอยู่ในประเทศไทย
ใช่
นะครับผมอาจจะไม่ได้บอกชื่อโรงงานนะครับอันเนื่องมาจากว่ามันก็ต้องเป็นโนว์ฮาวอะนะเป็นโนว์ฮาวของเจ้าของแบรนด์เขา แต่ผลิตให้กับ T8 โดยตรง
นี่เพิ่งออกมาเลย ร้อนๆอ่ะล้าง
โอ้อุ่นๆเลยอ่ะ
เนี่ย อุ่นๆเลย
อุ่นๆเลยอุ่นๆ
อุ่นจากเตาเลยว่า
เจ๊ อย่างเงี้ย เขาเรียกอะไร
ฮะ
Flow forming die casting หรือว่าจะเป็นพวก SN Tech ถูกป่ะ
ตัวนี้เป็น die cutting เนาะ
เป็น die cast
และที่ die cutting
ซึ่งล้อแบบเนี้ย die casting บ้านเราก็เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
ถูกไหมฮะแต่อันเนี้ย
เยอะ นี่เห็นป่ะมีรูเดียวด้วยล้อเจ๊
ทำไมถึงมีรูเดียวอ้าว เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่งาน
เพิ่งหล่อออกมาเนี่ยรูเดียวเลย
อะไรวะ
พูดดังๆนะคะอ๋อ
อ๋อ นี่ยังดังไม่พอเหรอ
แสดงว่าเสียง
ไม่เพิ่มเสียงไม่ได้เหรอ
เครื่องจักรมันดังมาก
เพิ่มเสียงนี้ได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้พูดดังๆหน่อยแล้วกัน
อ๋อโอเคโอเค
นะครับมีโปรเด็ดๆไหมครับเจ๊เพน
มีแน่นอน
ชื่ออะไรอ่ะณัฐศักดิ์
มีแน่นอนรับรองนะคะ
โรงงานแบบนี้วันหนึ่งผลิตได้ กี่เม็ดครับไอ้ดม
กี่เม็ด
สัตว์มึงตลกแล้วมึงตลกแล้วไอ้สัตว์แม่งบอกว่าวันหนึ่งผลิตได้กี่เม็ด นี่
โหดจัด
มึงนี่มันขี้กากจริงแล้วเราอะนะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนถือไว้แป๊บหนึ่งนี่เจ๊นี่ฮะของเจ๊เนี่ย
อ่า
เป็นแบบนี้ อันนี้คืออะไรครับ
อลูมิเนียมไง
อันนี้คือวัตถุดิบ
ใช่
เอามาแบบนี้เลย
ใช่
โอ
แบบนี้เลยค้รับแบบนี้เลยครับวัตถุดิบอลูมิเนียม
อ่ะฮะ
แบบนี้เลย
โอ้โห แล้ว
แล้วมีเยอะมาก
เยอะ
ใช่
ล้อวงหนึ่งมันใช้กี่แผงไม่รู้ถึงแผงไหม
ล้อวงหนึ่งเหรอ
ล้อวงหนึ่งเนี่ยมันใช้ถึงแถวไหมครับ ล้อวงหนึ่งเนี่ยใช้เยอะไหม
ประมาณวงละแท่งกว่าๆ
ก็คือ
ก็ประมาณนี้
โอ้
แท่งกว่า
โหแท่งหนึ่ง 7-8 โลแต่ทำไมน้ำหนักล้อมันไม่ถึงอ่ะ มันยังเบาอยู่อ่ะ
ก็มันมีขั้นตอน
ใช่ป่ะ
หลายๆอย่าง
แล้วก็เขาเรียกว่ามาเนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ นี่ครับท่านผู้ชมฮะบางทีบอกว่าเฮ้ยทำไมน้ำหนักอลูมิเนียม7-8 โลแล้วทำไมล้อออกมาถึงไม่ต้อง 7-8 โล
อืม
เพราะว่าในโมนแต่ละโมนเนี่ยมันจะมีนี่ฮะ เขาเรียกว่า scrap ของมันอ่ะเป็นเศษ
ใช่ใช่
scrap ของมันซึ่งมันจะปิ้นออกเยอะแยะเลย
อ่าต้องเก็บ
ซึ่งตัวนั้นเราไม่เอาถูกไหม
อืม ใช่
แล้วมันมีกรรมวิธีต่างๆนั่นก็คือมันต้อง CNC อีก
ใช่หลายอย่าง
ถูกไหมฮะ กึงออกโหหลายโลกว่าจะได้ล้อหนึ่งวงเนี่ย scrap เราก็ไม่เอา เนื้อที่เกิน เราต้อง CNC ทิ้งเราก็ไม่เอาเหมือนกัน
อ่า
อันเนี้ย ให้ดูว่าอันนี้เขาเรียกว่าเตา มันเป็นแบบนี้
ใช่
ขยับมาอีกได้ปะ อยู่ในทางนี้นะเจ๊ทางนี้
เสียงมันดังมากอะเนี่ย
อยู่นี้เราอยู่นี่ เนี่ย นี่คือแม่พิมพ์ ถูกไหมเจ๊
ใช่
ไปใกล้ๆได้เลย นี่คือแม่พิมพ์อย่าใกล้มากเดี๋ยวร้อน เห็นไหมฮะ นี่คือขั้นตอนการผลิตล้อเลยนะ
ใช่นี่นี่นี่บอกแล้ว
นี่คือแม่พิมพ์เห็นไหมออกมาแล้วเห็นไหม ไอ้ที่ประกบเนี่ยเขาเรียกว่าโมนหรือว่าแม่พิมพ์นั่นเองเห็นป่ะ พอประกบลงไปแล้วท่านผู้ชมครับ มันก็จะมี ชิ้นวัตถุดิบเนี่ยอลูมิเนียมเหลว
อืม
ไหลลงมาอยู่ในนี้
ใช่
แล้วก็ประกบปั๊บ ใช้เวลา cooling อ่ะให้มันเย็นแล้วถึงจะออกมาเป็นล้อแม็กแต่มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวมันต้องไป
เยอะ
CNC อีกถูกไหมฮะ
ขั้นตอนมันเยอะมากการผลิตล้อแม็กอะกว่าจะได้แต่ละวงบอกเลยว่าขั้นตอนเยอะมาก
ไอ้เหี้ย นี่ อย่าหมุนนะอย่าหมุนนะ อย่าหมุน เจ๊ถามหน่อยไปใกล้ๆหน่อยว่า
EDM เป็นไฟเขียวถามว่ามีราคา
มีราคาโปรไหมครับก็ถามมา
สำหรับรถแข่ง
สำหรับรถแข่งเขาว่างั้น
เมเดี๋ยวจัดให้
T8 นะเห็นไหม
T8 Racing ท้าไทยแลนด์
มวลมี3 ชิ้น
นี่ ออกเลยเด็ดแน่นอน
อันนี้ อันนี้อันนี้ซ้ายขวาปุ๊บลงมาปุ๊บอลูมิเนียมไหลลงมาอย่าหันอย่าหัน
<laughs>
นะอย่าหันถอยไปกำลังเลยพอมาปุ๊บจะวิ่งเข้าไปเชียร์ นะพอมันล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ร้อนร้อน
มันก็ต้องใช้เวลา cooling หรือหล่อเย็นเพื่อที่จะให้วัตถุดิบเซ็ตตัว
20เส้น
แล้วถึงจะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้
7,500 ตัว
บางท่านเห็นว่าทำไมรูนี้มันตันนะครับเพราะว่า เวลามันวัตถุดิบมันไหลออกมาเนี่ย มันไหลเข้าตามโมนนะฮะเขาเรียกรูเกตมันออกมาไหลเข้าตามโมนพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกลึงออกนี่มันจะมีอย่างนี้นี่ เห็นไหมเห็นไหมข้างล่าง
เนี่ยลองมาสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย
ยกร้อนไหมวะยกก็ได้แต่กูร้อนหรือเปล่า
ร้อนร้อนร้อนอุ่นๆอุ่นๆนี่อุ่นๆเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เนี่ย อันนี้ เห็นไหม เห็นเปล่า มันจะเป็นแค่อันเนี้ยเรากลึงทิ้งอยู่แล้ว
อุ่นๆอุ่นๆ
เราไม่ใช้เลย นี่กรรมวิธีมันเป็นประมาณนี้
อุ่นจากเตาจริงๆอ่ะเหมือนฟาร์มเฮาส์อ่ะ
มีใครสงสัยอะไรนะวันนี้ถามได้เลยนะครับถามได้เลยนะฮะ
บอกเพิ่งเคยเห็นขั้นตอนการผลิตครับ
จริงๆแล้วบอกก่อนว่ามันมีหลายขั้นตอนมากกว่านี้แต่เราเนี่ย
เยอะมาก
เราจะเดินไปทุกมุม
ตายพอดี
มันลำบาก เพราะว่า
เยอะมากเดี๋ยวพาเดินไปดู
มันมีแบรนด์ที่ต่างประเทศด้วย มันมีแบรนด์ของต่างประเทศเขาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเขาฟ้องT8ละฮาเต็มเลย เข้าใจป่ะเราไม่อยากให้ติด
นี่มันมีไอ้ตัวเนี้ย
ล้อส้นตีนเลยไร
<laughs> สงสัยต้องสลักเดี๋ยวสลักให้
มีแต่เลเฉยอาไม่มีมึงได้ไหม
<laughs>
เนี่ยอันเนี้ยมีเลแล้ว เดี๋ยวมึงไปใส่อาเอาเข้าใจเปล่า นะฮะหนึ่งวง กี่นาทีถึงออกมาได้
หนึ่งวงประมาณนั้นแหละก็ดู
5 นาทีได้ไหม 5 นาที ถึงจะออกมาเป็นหนึ่งวงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น4 วง20 นาทีต่อ1ชุด
ใช่
แต่ไม่ได้จบแค่นี้จะผลิตจนจบจนเสร็จเลยอ่ะมันเกินเพราะมันต้องไป CNC อยากให้เห็น CNC นะ อยากให้เห็น CNC แต่ไม่รู้จะทำยังไง
ไปดิ
ไม่แล้วมันเห็น
น่าจะหลบได้อยู่มั้ง
ของนำเข้าไง มันเห็นของคนอื่นเขาอ่ะ เดี๋ยวจะมาบุ้งเบงเอา ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายืนอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันก็จะประมาณนี้
ขั้นตอนการทำสีก็เด็ดนะ
นะฮะ เดินได้ไหมถ้าเราอ้อมไปเลยเห็นทำสี
ลองดู
เอากล้อง จุ่มลงพื้นได้
อะไรนะ
เอากล้องทิ่มลงพื้นก่อนแล้วค่อยโชว์
ที่ลงพื้นก็ได้ เนี่ยไม่มึงเดินฝั่งเนี้ยแล้วถ่ายเขาข้างเนี้ยไม่เป็นไร นะฮะ
เดี๋ยวพาไปดู CNC แล้วก็ สี
ที่เด่นนะบอกตรงนะ T8 เนี่ยเด่นเรื่องสีมาก
เจ๊บอกเลยว่าเน้น
ๆเนียนไม่เนียนเยอะอย่าเพิ่งนะเข้าไปยังไงอย่าเพิ่งนะ
เรื่องสีใช่ เน้น เรื่องสี
อ้อมดูได้ปะ
เน้นเรื่องสี
อ๋อนี่มึงยืนตรงนี้เลยหันหลังให้หันหลังได้ นี่ หลังจากที่เป็นชิ้นแล้วกรรมวิธีเนี่ยโคตรสำคัญ
อืม
นั่นก็คือจะสวยหรือไม่สวยอยู่ตรงนี้อย่าเดินเยอะอย่าเดินเยอะอยู่ตรงไหนตรงนั้นอย่าเดินเยอะนะฮะอ่ะเนี่ยแหละเขาเรียกว่า CNC
ใช่งาน CNC ใช่
ถูกไหม ไอ้ล้อดิบเมื่อกี้เห็นแล้วไหมเนี่ยเป็นแบบนี้มาใช่ไหม รูไม่มีละ
อืม
รูไม่มีแล้วเห็นป่ะ
นี่สีมันจะเข้มหน่อยว่าชุบ
นี่รูไม่มีแล้วนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวดู
อันเนี้ยชุบมาแล้วสีจะเข้มหน่อย
อ๋อ อันนี้พูดไทยได้ไหม ถามพูดไทยได้ไหมเอ้าก็รู้นี่หว่า
<laughs> เขาแกล้งเขาแกล้ง
ไอ้นี่
แกล้งใช่อีกแล้ว
คืออย่างงี้ อันนี้ CNC วงละกี่นาทีเฮีย
ใช้กี่นาที
ประมาณ5 นาทีพอกัน
เท่ากัน
อ๋อ5 นาที
นะบวกไปแล้ว1วง10นาทีละ
10 นาที
10นาทีละ
สองขั้นตอน10นาทีแล้วนะต่อวง
เห็นไหม และอีกอย่างหนึ่งคุณไม่ต้องกลัวว่าล้อจะไม่ได้มาตรฐานเพราะเป็นเครื่องจักรที่ตั้งไว้อัตโนมัติ
อืม
ความเที่ยงตรงเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเอามือกึงนะฮะมันจะมีตัวเลขเนี่ยชี้ชัดเลย นะฮะเห็นว่าแกน x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ตอนนี้เครื่อง milling มันเดินไปยังไงบ้างตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นกลึงหรือ
อืม
milling CNC เป็นกลึงใช่ไหมเป็น
กึ่งกึ่ง
CNC กลึงเดี๋ยวเปิดมาเราก็จะเห็นนะฮะ รอสักครู่น้ำที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันมีน้ำนี่คือน้ำยาหล่อเย็นนะเวลา CNC เขาจะฉีดตลอดเวลาเพื่อให้ไม่งั้นมันร้อนเดี๋ยวมีดมันหัก นะฮะต้องคุมอุณหภูมิไว้ ใกล้ยังใกล้ยังเฮีย อีกนานเลยเหรอ เป็ดเอ้ยนานเลยด้วยครับเปิดดูแว็บหนึ่งแล้วมันจะหยุดได้ป่ะผมอยากให้เห็นแค่ข้างในนิดเดียว
เปิดได้
เดี๋ยวเปิดดูนะ
เปิดได้
ตอนนี้ยังอยู่
นี่
หลบน้ำก่อนแล้วพ่อ
เดี๋ยวดู
ใกล้แล้ว
ใกล้ไหม นี่สักครู่ฮะ
ก็ผ่านมา2 นาที
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ชม นิดหนึ่งว่า CNC แล้วลักษณะเป็นยังไงล้อดิบจำไว้ให้ดีนะท่านผู้ชมฮะ นี่คืองานดิบนะ
อันนั้นทุบแล้วสีจะเข้ม
สีมันจะนี่นะไม่เหมือนกับออกมานะฮะแล้วคราวนี้อันนี้ CNC ตรงกลางใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวดู
ทั้งใบ
อันนี้ขึ้นทั้งใบ
เดี๋ยวรอสักครู่ จะได้ดูไปพร้อมๆกันนี่แหละของจริงอ่ะเขากล้าเปิดเผย นี่ ครับสวัสดี 1,800 user ครับ ดูอะไรกัน
เอ้ ออกเลยที่เด็ดที่เด็ด
ว่าไม่เคยเห็นขั้นตอนการผลิตเลยครับ
นี่เลยนี่เลยขั้นตอนการผลิตเลย
เอ้า คืออย่างนี้ ขั้นตอนการผลิตเนี่ยถ้าเป็นล้อไทยมันเข้าไปดูได้อยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าบางทีเป็นล้อนำเข้ามาเราจะไปดูได้ไงมันอยู่ต่างประเทศ เขาก็
นี่เลยครับ T8 Racing พามาดูขั้นตอนการผลิตเลยครับ
เห็นป่ะดูตรงกลางเนี่ยดูตรงกลาง
เอ
เอี่ยมแล้วแวบเลยนะร้องแวบเลยเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตเดินขึ้นไปนะไม่เห็นนะ ถอยมา อันเนี้ย ขึ้นมา อ๋อโอเคขึ้นมานี่นะ นี่คืองานอย่างานดิบเก่านี่คืองาน CNC เห็นไหม มันจะต่างกันเลยนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น CNC มีกี่ขั้นตอนนะ
สามขั้นตอนมีองค์สองด้วย
อ๋อไอ้สองดูไม่ได้ไอ้สองดูไม่ได้มันติดตรงนู้น หรือว่าจะถอยหลังไปวะ ถอยหลังไม่ได้มั้งเดี๋ยวพลาดว่ะ ถอยหลังไม่ได้ไหมถอยหลังมาหน่อยนี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกอันนี้คือล้างมัน
ใช่นี่ด้านหน้าด้านหลังอันนี้คือด้านหน้า
ถูกไหมเฮีย นี่ล้างด้านหน้า
นี
มา
่
ได้อยู่ ล้างด้านหน้าก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้แล้วก็ผิวนี้ ถ้าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน นี่ เห็นไหม นี่คืองานดิบเห็นไหมครับงานดิบ นี่คืองาน CNC แล้ว แต่ขอบตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องทำสีเอาถูกไหมฮะมันก็ต้องไปทำสีอีกรอบหนึ่งถ้าเป็นผิวทรายจะไม่มีจะใช้พ่นสี ของล้อแม็กโดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผิวทรายก็จะเป็น powder coat โอ้โหโคตรแน่นว่าไง
เขาถามว่าที่ร้านมีแบบผ่อนเงินสดไหมครับถ้าซื้อล้อT8
มีอะไรนะ มีอะไรนะ
มีแบบผ่อนไหมผ่อนเงินสด
ผ่อน มีดิ
มีบัตรผ่อนได้
ไม่เขาบอกว่าผ่อนได้ไหมคือเอาไปลงสัก1,100 ชุดแล้วก็ผ่อนให้เดือนละ 5,000 ได้ไหม
เขาท่าดีนะเนี่ยเขาท่าดีนะเนี่ย
เนี่ย
เหมาร้านจะเหลือป่ะเนี่ยแหกขาเจ๊หน่อยค่ะ
เสร็จปุ๊บถอยมาอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเดินไปทางนี้นะเดินหน้านะเจ๊เดินทางนี้เลยตรงนี้ไม่ติดอะไร
แหกขาเจ๊หน่อย จ้า นี่บอกเลยว่า เด็ด
พอเรากลึงเสร็จเรียบร้อยแล้ว CNC เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลักษณะงานจะเงาๆแบบนี้
อ่ะ
คราวนี้มาถึงขั้นตอนที่
ล้อเจ๊นี่ตอนนี้ผลิตไม่ทันแล้วนะ
เหลือขั้นตอนที่อะไรตอนนี้คือ ที่บอกเทพนักเทพหนาคือเรื่องสี
ไปล้าง แล้วก็ทำสี
และนี้อะไรอ่ะเครื่องอะไรเนี่ย อันนี้อะไร
ตัวไหน เครื่องCNC เหมือนกันนะมั้ง
อ๋อเป็น CNC เหรอ
เครื่องเจาะ
เครื่องจอ
อ๋อเครื่องเจาะ ดูได้ไหมเฮีย
ไปเดี๋ยวไปดู
เอาอันที่ทำแล้วก็ได้ เดี๋ยวดู
มา
อ๋อ ไม่มีคนอยู่อ๋อม
อ๋อีมีมาเดี๋ยวพาเดินดูให้ทั่วเลยวันเนี้ย
โอเคนี่
นี่
เจาะนี่คือ
อันนี้เจาะ
เจาะนี่ฮะ ลักษณะเครื่องจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เพื่ออะไรมาถึงต้องเป็นแนวตั้งนี่ครับ
เจาะ
นี่ฮะที่เป็นแนวตั้งเพื่อที่จะนี่ เจาะรูพวกนี้ เห็นบ้าบอกแล้วมันหลายขั้นตอนมากว่าไงต่อ
รับประกันยังไงครับ
แล้วประกันยังไงฮะเจ๊
รับประกันนะตกหลุมนะตกหลุมคดตกหลุมแตกเจ๊เคมให้ฟรีเลย
ตกหลุมข้างหลัง
ครึ่งปี
ครึ่งปี
ครึ่งปีเคมฟรีเลย
6 เดือน นี่ขึ้นละ
นะคะ นี่
เอ้าอีกคนเดิมนี่หว่า มึงทำหลายหน้าที่ยังวะ
ไป หน้าที่เยอะหน้าที่เยอะ
นี่เห็นไหม
ไม่
ยืนขึ้นมาบนข้างบนได้ข้างบน
เดี๋ยวไปแชร์ให้เจ๊หน่อย
T8 มีขอบ15ไหมครับ
มีไหม
ไปแชร์จาก
15มีT8ไหม
15เร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้
ก็
เร็วๆนี้นะครับ
อยากเห็นตอนเสร็จแล้วครับ
ก็มึงก็ใจเย็นหน่อยไม่ได้ไง
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูใจเย็นใจเย็น
กูก็ร้อน
แล้วก็แข็งแรงแน่นอนล้อไทย
จัดไป อ่ะ จ่อยัง
เดี๋ยวไปแชร์ให้เจ๊หน่อย
เจาะมองเห็นป่ะ
เนี่ย
เห็นไหม
โอเค
พอนิดหน่อยพอนิดหน่อยพอ
แปะไปเลย
ให้รู้ว่า ทำที่นี่อ่ะเจ๊พูดอะไรไปได้ยินหมดนะระวังนิดนึงเผื่อไปบอกราคาทุนเขาชิบหายเลยนะงานเนี้ย
ไม่มีหรอกต้นทุนเจ๊มันสูงอยู่แล้ว
หลังจากนั้ น
ว่า
ไปต่อกันที่
เดี๋ยวพาไปดูล้าง แล้วก็ทำสีแล้วก็อบ
นี่ อันนี้คืออันนี้รอล้างละ
บอกเลย
นะฮะ
รอล้างนี่นี่นี่
นั่นไงนั่นไง
นี่แผน่
นั น
ล้างนี่
ซูมเอาซูมเอาได้ไหม
นี่ แผนล้างนี่นี่
นี่ซูมตรงนี้ อันนี้ซูมยัง มันไม่ได้มากกว่านี้เหรอ ให้เห็นชัดๆดิเวลาเขาล้างไง
ล้อพร้อมยางบางเท่าไหร่ครับ
ล้อพร้อมยางบางยางอะไรล่ะยางบางมึงอะ ล้อพร้อมยางบางเท่าไหร่เจ๊
ล้อพร้อมยางบางก็อยู่ประมาณ 25,900 ครับ
25,900 บาท
ล้อ T8 นะ 25,900 บาทนะ
อันนี้ T8หมดเลยป่ะเนี่ย
ก็ T8 เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
น่าจะใช่อ่ะ เนี่ย T8หมดเลยเนี่ย
ไล่หมดเลยเนี่ยกำลังเข้าไปเนี่ย
อย่าหันไปนู้นนะอย่าหันนะ
เพราะว่าผลิตไม่ทัน
เนี่ยล้อ T8 จริงๆ
กำลังเร่งอยู่นะครับเร่งผลิตเลยเนี่ย
เฮ้ยจริงๆแบบล้างแล้วก็ไปใส่ได้เลยไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันง่ายงั้นก็ดีดิ
แหมจะได้แบบไม่ต้องอันนี้มากไงอย่าได้งานดิบ
มาเอาแบบนั้นเลยเหร
งานดิบเลย
อดูแบบมีคลาสสิกคลาสสิกดีนะ
ถูกต้องเอ๊ะแล้วมีล้อที่แบบ ตรงนู้นได้ไปได้แค่ถึงไหนดูให้หน่อยวิ่งไปดูหน่อย
นี่ล้างแล้วก็เป่า
ตั้มวิ่งไปหน่อย ไปดูหน่อย
เป่าไล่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 
เราอยากรู้ไหมมันจะได้ไม่ติดของคนอื่นเขา
นี่
อันใช่หมดแหละ ไม่ได้เลยใช่ไหมไม่ได้ละตรงนั้นมันไม่ได้เดี๋ยวไปติดเขา อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ป่ะเฮีย
อันนี้ของหนูนะ อันนี้ของใช่ใช่
ใช่ไหม ดู อยากเห็นอันนี้สีเสร็จแล้ว
รอล้างแล้วทำความสะอาด
อ๋อรอแค่ทำความสะอาดใส่กล่อง
อันนี้เสร็จแล้วมาดูเสร็จใหม่ๆเนี่ย
อ้าวไหนหน้าขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
มาดูดิหน้าน้อง
ตัวเองอะยกเลยดิยืนเฉยเลยยืนเฉยเลย
แก้มนวล <laughs> หน้าน้องแก้มนวล
เป็นไงโคตรเนี้ยบอะ
สุดป่ะสุดประเทศนี่
โคตรเนี้ยบ นี่คือจุดเด่นของ T8
ใช่
ผ่าน QC ยังไม่รู้
น่าจะรอเลยนะรอขึ้นกล่องไหมเหรออ๋อยังดิ
เราขึ้นกล่องยัง
ไม่ได้ไออย่างนี้ไม่เอา
เนี่ย ยังไม่ผ่าน QC นะตัวนี้นะ
อย่างนี้ไม่เอาใช่ไหมเฮีย
ใช่
เนี่ย
ยังมีนี่อยู่ต้องตรวจ
อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่าน ไม่มีทางที่จะไปถึงผู้บริโภคได้
ผู้บริโภคแน่นอนทุกอย่างต้องเนียน
แต่ให้ดูสี
แพ้อย่างเยอะเลยอ่ะ
นี่ไม่ได้ เดี๋ยวอันนี้เป็นล้อประมูลแล้วการขายพิเศษไป อย่างนี้เนี้ยบ
เนียบเด็ด
แต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะเพราะมันก็มีรอยเหมือนกัน
คือล้างแล้วต้องไปเก็บสีอีกที
อันนี้ก็อาจจะยังไม่ผ่านเพราะว่ามันมีขึ้นรอยเห็นไหม
มันก็ยังไม่จบ นี่ สุดจัด แม่สีอะไรมันจะสวยขนาดนี้วะเนี่ยอะไร
เจ๊ ถ้ามีรอยแบบเนี้ยลูกค้าสมมติว่ามันหลุดไปเคลมได้เลยไหม
เค็มได้ทันที
นี่ ทันทีฮะ 8 ครึ่ง 6 โล
กำลังเข้าค่ะกำลังเข้าค่ะเร่งผลิตให้อยู่ค่ะ ตอนนี้คือจะบอกว่าอยู่โรงงาน
นี่ไงอยู่โรงงานเนี่ย บอกโรงงานบอกผู้จัดการได้เลยเฮีย เอาเนี่ยคนดูก็ถามมา เขาบอกเร็วๆหน่อย
เฮียบอกว่ายอดออเดอร์เจ๊เพนสุดจัดเขาว่า
ใช่โอ้โหแล้วดูดิ
กูผลิตล้อมให้มึงไม่ทันเลยเขา
เห็นไหมเขาทำความสะอาดตลอดเลยซูม
ฮะ
เห็นไหมฮะ ขั้นตอนก่อนทำสีฮะ
นี่
ตัวนี้ขายดีมาก
57 CR
แล้วเราเดินกลับทางนี้ทางนู้นไปไม่ได้มั้ง ออกไม่ได้ไป นี่ฮะงานเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะ รับประกัน6 เดือน
สวยมาก
ครึ่งปี
ตกหลุมครบตกหลุมแตก
อ่าฮะ แม่เดี๋ยวเขาเก็บไป อยู่ตรงนั้นแล้วหันหลังเหมือนกัน
25,900 บาทค่ะ T8
25,900
T8 นะ
ไป
T8 Racing Thailand นะ นี่พามาดูโรงงานเลยล้อ
รับตัวแทนจำหน่าย
เรียบรอ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศรับรอง
ตอนนี้ มีขั้นต่ำไหม
ก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนาะอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องทำธุรกิจแบ่งกันไป
ไม่เอาแบบคืนของได้ไหมแบบไม่ไหวแล้วคืนของได้ปะ17
จ้ะ
มีปะ
17ยังค่ะตอนนี้เจ๊บอกว่าเจ๊ก็เร่งผลิตอยู่
เจ๊เขาเน้นรถกระบะว่ะตอนนี้ไหม
แล้วก็ คือเจ๊อ่านเน้นทุกตัวแหละกำลังไล่ คือกำลังไล่แล้วก็ตอนเนี้ยตัวที่มันขายดีมันยังผลิตแบบ
ถอยปะ แบบเนี้ย
เจ๊ขายเยอะมากกว่าการผลิตอะตอนเนี้ย
ว่าไง
ขายดีมาก
มีกี่ลายโอ้เยอะ
เยอะหลายลาย
มึงไปดูไลฟ์แรก
R E C E
มึงไปดูไลฟ์แรกเลย
T E แกมไลท์
อ่าฮะ
57S แกมไลท์ C R
แต่ที่ขายดีๆนี่คือไอ้57เนี่ย
นะเยอะมาก 57
สวย ขายดีมากๆ
ผลิตไม่ทันแล้วตาเอกเห็นล้อ TE เจ๊การยกปะ
เห็นแล้ว
แม่งโอ้โหนี่นะ
สีเทาแลมโบด้วยป่ะ
สุดสุดจัดนะ
สวยจริง
โอ้สีเจ๊แบบ
ยอมรับเลยว่าพอเห็นปุ๊บตอนแรกเราคิดในใจเว้ย
สุดสุด
เจ๊ไปเอาลายอะไรมาวะแล้วมันจะ work เหรอวะเพราะว่าลายแบบเนี้ยที่อื่นก็มีหมด
ใช่
พอเห็นปุ๊บ
มันต้องแตกต่างอะทุกอย่างมันต้องแตกต่าง
แม่งสวยจริง ใช่
คือลายอาจจะเหมือนกันแต่ล้ออะไม่เหมือนกัน
ใช่ จริงๆสีเสือเนี่ย คุณแม่งแบบเหมือนได้ของแท้
สุดปะ สุดปะเจ๊บอกแล้ว
อันนี้โคตรโดนอ่ะ
ทำอะไรต้องแบบ Talk of the Town อ่ะสีเรื่องสีต้องผ่านทำอะไรต้องเป๊ะ
จริง ใช่ ดีละ
อ่ะ
อย่างเงี้ย
สุด
อนาคตจะมีคนทำตามไหม
มันก็
สีเนี้ย นะ
สุดจัดสุดจัด
เอานะ ศรัทธาเราก็ทำกับเราเท่านั้นเอง
T8 T8
หมุนไปทางโน้น เจ๊เชิญ
ลายนี้ล้อเปล่าเท่าไหร่ครับ
ล้อเปล่าลาย ตัวนี้เท่าไหร่ 16,500
16,900
900
อันนี้ราคาเปิดตัวนะคะ ค่ะ
เอาลายนี้เลยเปล่าเอาอันนี้เลยเปล่า หายากแล้วเป็น limited เลยนะมึง
เฮ้ยล้ อแบบนี้มัน
ไอ้พวกนี้เขาต้องล้างออกอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
ล้างออกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาต้องไปไล่เห็นป่ะขั้นตอนมันมีเยอะมาก
มันเป็นอลูมิเนียมล้างออก
หลายอย่างนะคะกว่าจะได้กว่าจะเสร็จแต่ละวง
นี่แหละ
แล้วก็
อะไรนะ
จะบอกว่า เจ๊เน้นแข็งแรง บอกเลยว่า
มันมีการ QC อยู่แล้ว
มันเน้นแข็งมากเลย
ทั้ง test น้ำหนัก test ความแข็งแกร่ง
หลายอย่าง
แรงกด ผ่าดูว่าแม่งมีฟองอากาศไหมคือมันมี QC ตรวจสอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยข้อดีของล้อไทยคือ เจ๊สามารถวิ่งเข้ามาโรงงาน มาดูคุณภาพได้เลย
ใช่ตลอดเนี้ยควบคุมการผลิตได้
นี่คือข้อดี ถูกต้องนะฮะและแข็งแรงรับประกันได้
มั่นใจได้กับ T8 Racing Thailand
รับประกันสุดสายตา
เจ๊เพนสั่งลุย
พอออกไปสุดสายตาหมดประกัน
รู้เปล่าคำว่าสั่งลุยมาจากไหน
ทำไมอ่ะ จะบู๊อย่างเดียว
มาจากตาเอกอะไรตั้งแต่รุ่นแรกๆกันเนี่ย
ใช่ยุคนั้นเจ๊เป็นสั่งลุยตั้งแต่จัดงานสนาม
ลุยกันอย่างเดียว <laughs> ลุยกันอย่างเดียว
ก็มีเกือบ10 ปีละ อ่ะเพื่อนๆทางบ้านครับ เราสามารถให้ดูได้ประมาณนี้ ผมว่าก็น่าจะ โอเคละเพราะว่าถ้าเดินไปก่อนนี้มันจะไปติดแบรนด์อื่นเดี๋ยว T8 จะไม่ได้ขาย
เยอะแล้วก็ใช่แล้วก็มี
จะต้องมานั่งฟ้องร้องกันเปล่าๆ เพราะว่า
ออกเขาส่งออกเยอะด้วย
มันมีแบรนด์ที่ต่างประเทศเขาสั่งทำ
ใช่
นะฮะของเมกาหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านมี นะครับมีเจ๊มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างที่ร่วมชมไลฟ์วันนี้
ก็ ฝากด้วยนะคะ T8 Racing ประเทศใจมั่นใจไปกับเจ๊เพนแน่นอน มั่นใจไปกับเจ๊เด็ดแน่นอน
ถูกต้องเจ๊ไม่ทิ้งใครให้อยู่กลางทาง ส่วนใหญ่จะโดนทิ้ง ไม่ใช่ die casting
Die casting ตัวนี้นะคะ
คนละแบบอันนี้เขาเรียกว่า die casting flow forming ก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ส่วนใหญ่ flow forming ก็จะเป็นล้อนำเข้า นะฮะอีกแบบหนึ่ง หรือไทยมีอาจเราก็อาจจะไม่รู้นะ
ก็มีอยู่ค่ะไทยก็มีแต่ก็ไม่ได้
อ๋อก็มีอยู่ ถ้ามีอยู่แต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็ นำเข้าไทยก็มีแต่ผมไม่รู้นะ
อุ้ยแบบนี้ก็ขี่สุดแล้ว
โอ้
สุดจัดแล้วครับ
อะไรก็แล้วแต่ครับมันอยู่ที่การรับประกัน
ใช่
คุณภาพต่างๆมันถูก QC อยู่แล้ว
อยู่ที่การผลิตอยู่ที่การรับประกัน
ถูกต้อง ใช่และที่สำคัญอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่เจ้าของแบรนด์
อยู่ที่เจ้าของแบรนด์ด้วย อยู่ที่เจ้าของแบรนด์ว่าแม่งเวลาขายออกไปแล้วแม่งมันจะดูแลเราประมาณไหน
ไม่ต้องมีข้ออ้าง
ถูก เด็ดแน่นอน
มีปัญหาเปลี่ยนมีปัญหารับผิดชอบ
มีปัญหาเคลมมีปัญหาเคลมเจ๊อย่างเงี้ย
โอ้ ถูกต้อง อ่ะวันนี้นะครับก็ได้รู้กันไปแล้วว่าล้อแม็กทำยังไงบ้าง เป็นบางขั้นตอนนะถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เจ๊เพน
ได้ค่ะ
ที่เบอร์
0809544142
รับตัวแทนทั่วประเทศ
รับตัวแทนทั่วประเทศนะ
นะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ผลิตก็ไม่ทันอยู่แล้วต้องรอหน่อยนิดนึง
ต้องรอ หน่อย
รักแล้วรอหน่อยเจ๊จัดให้เด็ดแน่นอนเชื่อเจ๊
ของดี จัดไปแจ่มๆ
เอาออกไปขายของขายเนี่ยแทบจะไม่มีติดร้านแน่นอนขายต้องขายได้เด็ดขายได้ดีขายได้ออก
แน่นอน ถูกต้องครับ
แค่ลูกค้านะเวลาเดินเข้าร้านค้า ล้อที่เราไปวางสีมันแตกต่างกัน การปั๊ม
เหมือนไม่เหมือนจริงๆผมไปที่จักร
คือมันไม่เหมือนอะเชื่อเถอะ
พอวางบนเชลฟ์อะ ผมรู้เลยว่าอันนี้อะไร
รู้เลยว่าอันนี้ของเจ๊เบน
ถูกต้อง
T8 Racing นะเพราะว่าเจ๊จะบอกว่างานสี
รู้เลย
งานก้านรายละเอียดเด็ดแน่นอนจะไม่เหมือนใครคือแบบถ้ามองแล้วแม่งอยากเสียตังค์ทันทีอ่ะเอาเหอะ
ใช่
T8 Racing Thailand
รับรองได้ว่าไม่เหมือนจริงๆ อันเนี้ยเราเห็นกับตาแต่ถ้าคุณไปเจอแล้วคุณบอกว่าไม่มีอะไรต่างกันอันนั้นก็แล้วแต่คุณศรัทธาถูกไหม
ได้
อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราต้องทำคลิปต่อด้วย
ครับ ได้ครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณเจ๊เพนมากที่อุตส่าห์เปิดโรงงานให้เราเข้ามาเยี่ยมชม
ยังไงฝาก ขอบคุณครับ ครับขอบคุณที่มาเยือนด้วยครับขอบคุณทีมงานเธอพักที่มาเยือนด้วยครับ
ขอบพระคุณเจ๊ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ